ภาพมังกรเก้าตัวของเฉินหยงจิตรกรคนสำคัญแห่งราชวงศ์ซ่งเกิดจากการนำน้ำหมึกวาดลงบนผ้าใบจนทำให้ทิวทัศน์ท้องน้ำและเวิ้งฟ้ามีความสมจริง หรือภาพพระราชวังแห่งความเป็นเลิศทั้งเก้าของหยวนเฉียงจิตรกรสมัยราชวงศ์ชิงที่วาดด้วยสีและน้ำหมึกลงบนผ้าไหมทั้งสิบสองผืนต่างเป็นผลงานให้ความสำคัญกับเลขเก้าเลขมงคลของจีนซึ่งมีความหมายถึงความเป็นนิรันดร์คือส่วนหนึ่งของผลงานจิตรกรรมที่สะท้อนภูมิความรู้ของศิลปินจีนในอดีตที่นำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์วิกตอเรียแอนด์อัลเบิร์ตของกรุงลอนดอน Masterpiece of Chinese Painting คือนิทรรศการภาพจิตรกรรมของจีนที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปในรอบกว่า แปดสิบ ปีซึ่งเป็นการนำภาพวาดล้ำค่าอายุนับพันปีมาจัดแสดงถึงกว่า เจ็ดสิบ ชิ้น โดยแบ่งสมัยของผลงานออกเป็นสามยุค ยุคแรกศิลปินจะเน้นวาดภาพเกี่ยวกับเทพเจ้าและสัญญาทางการแต่งกาย เช่นภาพพระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรที่วาดขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช เก้าร้อยสี่สิบสาม ส่วนยุคกลางงานศิลปะจะเต็มไปด้วยภาพที่เน้นทิวทัศน์ทางธรรมชาติ กระทั่งในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่จิตรกรหันมาให้ความสำคัญกับการวาดภาพเหมือนบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ผลงานชิ้นเอกที่นำมาจัดแสดงยังรวมถึงความรุ่งเรืองของเมืองซูโจวผลงานของจิตรกรชูหยางที่จักรพรรดิเฉียนหลงทรงโปรดให้วาดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นจิตรกรรมที่วาดลงบนม้วนกระดาษความยาวถึง สิบ เมตร แสดงถึงวิถีชีวิตของผู้คนชาวเมืองที่อาศัยกันอย่างมีความสุขในสมัยราชวงศ์ชิงโดดเด่นด้วยรายละเอียดอันซับซ้อนของภาพผู้คนและสิ่งของกว่า สี่พันหกร้อย แบบรวมถึงภาพเรืออีก สี่ร้อย ลำ
Not just what people say, but what people think, and if people
เฉินหงชิงพันธรักษ์อาวุโสของพิพิธภัณฑ์กล่าว
say there's a case of wisdom
ว่า
in their mind and in their cultural heart.
แม้ ผู้คนจะให้ความสำคัญกับศิลปะร่วมสมัยของจีนแต่ส่วนใหญ่กลับละเลยเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ในผลงานขณะที่ความรุ่งเรืองของเศรษฐกิจจีนวันนี้ทำให้ผู้คนทั่วโลกหันมาติดต่อค้าขายกับชาวจีนกันมากขึ้น การเข้าใจพื้นฐานหลักคิดของชาวจีนผ่านผลงานศิลปะจะทำให้ชาวต่างชาติรับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดของชาวจีนได้ดียิ่งขึ้น